น้ำค่ะ ช่างก็พักเที่ยงเนาะเลิกไปมานี่ค่ะด่วนๆจะบอกข่าวดีนะคะ ใครที่แอบอ้างตำรวจเต่างอยเป็นกิ๊กเป็นกั๊กอะน่าจะโดนค่ะ เดือดร้อนค่ะ เดือดร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวดีค่ะ โรงพักโคกศรีสุพรรณรับคดีเพิ่มแล้วค่ะโรงพักกกตูมเหมือนกันค่ะ ก็บางคนนะ บางตัวนะแมวค่ะ อย่าไปแจ้งแมวที่วัดนะคะ แมวบางตัวที่วัดโดนคดีที่เตางอยค่ะ แล้วก็โดนเพิ่มที่โคกศรีสุพรรณนะคะ ก็ต่างกรรมต่างวาระนะคะ มาพิมพ์นิ้วมือแล้วก็ แจ้ ประกันตัวที่สกลนครเสร็จก็อย่าลืมแวะรับพิมพ์นิ้วมือที่โคกศรีสุพรรณนะคะ หรือว่า มาพิมพ์นิ้วมือที่เต่างอย แล้วก็ไปกกตูมนะตอนนี้เราจัดทัวร์โปรโมชั่นนะคะทัวร์โปรโมชั่นนะคะ ก็คือพิมพ์นิ้วมือ ทั่วราชอาณาจักรค่ะโอ้นั่นกับเบอร์ก็เดินตรวจงานนะร้อนมากค่ะ ตอนนี้ก็ช่างก็ออกเหล็กนะคะหยาดก็ยังไม่ขึ้นไปเนาะแจ้งข่าวดี FC ก่อนค่ะว่า ตอนนี้หยาดล้างห้องน้ำโอ้เมื่อยปวดเอวค่ะ ก็แจ้งข่าวดีไปด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะนัดกับผู้กำกับใหม่เต่างอยค่ะสะสางค่ะล้างบางค่ะ ใครจะเป็นกิ๊กกักใครหรือใครจะเอ็นเอียงข้างในนะตำรวจนี่ต้องวางตัวเป็นกลางนะห้ามทำงานสองมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้กันนะคะพรุ่งนี้อย่ากระพริบตานะคะหยาดเพชรจะไป พบท่านผู้กำกับเต่างอยกันนัดแล้วนะคะผู้กำกับอนใหม่ค่ะ ท่านนัดแล้วนะคะ ท่านจะไกล่เกลี่ยเคลียร์คดีค่ะที่ หยาดเพชรแจ้งความไว้ว่า ร้อยเวรหรือว่ารองผู้กำกับหรือว่าตำรวจในโรงพักไปพูดอะไรนินทาหยาดเพชรกับผู้ต้องหา แล้วก็ใครไปแอบอ้างใครกิ๊กกักกัน หรือว่าร้อยเวรตำรวจคนไหนไปกินข้าวกับผู้ต้องหาพรุ่งนี้นะครับผู้กำกับคนใหม่ ที่เต่างอยจะเคลียร์สะสางค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่แอบอ้างลพบุรีหยาดก็ไปเคลียร์มาแล้วนะคะ ก็มีการแอบอ้างนะคะ ส่วนมากค่ะ FC อยากรู้ความจริงมาช่องหยาดเพชรเต่างอยพรุ่งนี้อย่ากระพริบตานะคะ พบกันที่โรงพักเต่างอยต้อนรับผู้กำกับคนใหม่ค่ะ ท่านจะ ดูความยุติธรรมให้ค่ะว่าคดีเป็นยังไงมั่งนะคะ ก็อย่าลืมกระพริบตาค่ะ พบกันใหม่นะคลิปนี้ด่วนมากๆค่ะข่าวด่วนล่าสุดนะคะ ช่วงหยาดเพชรพักผ่อนนะอาเบอร์ก็เดินไปเดินมานะ ตอนนี้หยาดก็ ล้างห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวเย็นสักหน่อยถึงจะ รดน้ำต้นไม้โอ้กัญชาตัวนี้สูงตรงนั้นเป็นดอกแล้วค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะช่างก็ทำงานไปนะหยาดเพชรก็ตื่นเต้นกับแกะคลิปอีกค่ะก็ ต่อไปหลังจากห้องน้ำเสร็จก็จะแจ้งเพิ่มนะคะพบกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็พบกับคลิป